เรื่องเล่าจากความมืด เรื่องบนเตียง จนถึงตอนนี้ช่องของเราก็ทำเกี่ยวกับสถานที่มาเยอะ วันนี้เราเลยจะมาเล่าเรื่องความสยองเกี่ยวกับสิ่งของกันบ้าง เรื่องนี้เป็นความสยองของเตียงครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนที่คุณกุ้งเรียนอยู่ชั้นป .5 ช่วงนั้นคุณแม่คุณกุ้งทำงานที่ร้านอาหารกึ่งคาเฟ่ในจังหวัดเล็กๆทางภาคเหนือ ครอบครัวคุณกุ้งไปเช่าบ้านที่เป็นตึกแถวครึ่งปูนครึ่งไม้อยู่หน้าวัด ในบ้านค่อนข้างมืด มีกลิ่นอับ กลิ่นไม้เก่า พูดง่ายๆว่าหลอนตั้งแต่ก้าวเข้าไปเหยียบ บ้านเช่าหลังนี้เป็นบ้านเปล่าๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์สักชิ้น คุณแม่คุณกุ้งเลยไปหาซื้อของใช้กัน พ่อคุณกุ้งก็ไปสะดุดตาเข้ากับเตียงหลังหนึ่ง เป็นเตียงไม้มือสองสภาพดี ดูสวย แต่คุณกุ้งกับคุณแม่กลับรู้สึกแปลกๆ แต่มันขายราคาถูกมาก แม่เลยไม่ขัดใจพ่อ วันนั้นเองในช่วงเย็น ทางร้านก็ขนเตียงมาส่งที่บ้าน ตอนที่รถมาส่งเตียง พนักงานก็ขนเตียงขึ้นมาที่ชั้นสอง แม่ก็ถามพนักงานว่า เจ๊มาด้วยหรอ พนักงานก็ทำหน้างงๆ แล้วก็รีบขนของไม่พูดไม่จา รีบวางแล้วก็รีบไป นับตั้งแต่เตียงหลังนี้มาอยู่ที่บ้าน คุณกุ้งก็มีความรู้สึกแปลกๆ มันรู้สึกเย็นเยือก และอึดอัดกว่าเดิม บนชั้นสองจะเปิดไม่ได้กั้นห้อง พ่อแม่คุณกุ้งนอนบนเตียง ส่วนคุณกุ้งปูฟูกนอนที่พื้นกับน้องชายอยู่ข้างเตียง คืนนั้นตอนทุกคนลงมากินข้าวกันข้างล่าง ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครครูดกับแผ่นไม้ดังครืดคราด แต่พอคุณกุ้งมองหน้าพ่อกับน้องชาย ทั้งคู่ก็ดูปกติ ผิดกับแม่ที่ส่งสายตามาทางคุณกุ้ง เธอเลยมั่นใจว่าเธอไม่ได้หูแว่วแน่นอน เสียงนั้นดังอยู่สักพักก็หายไป พอกินข้าวเสร็จ ทุกคนก็ขึ้นข้างบนแล้วเปิดทีวีดูกัน คุณกุ้งนั่งข้างล่างเอาหลังพิงเตียง เพราะทีวีอยู่ปลายเตียง ส่วนพ่อแม่กับน้องอยู่บนเตียง ดูไปสักพัก แม่ก็ลงมานั่งกับคุณกุ้ง และบอกว่ารู้สึกอึดอัด แม่พูดจบปุ๊บ เสียงคลืดคราดก็ดังขึ้นมา แม่บอกพ่อให้ปิดทีวี และตั้งใจฟัง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร พ่อก็เลยเปิดทีวีอีกครั้ง คุณกุ้งกับแม่ก็ได้ยินเสียงนั้นอีก ทั้งคู่รู้สึกว่าเสียงนั้นมันอยู่ใกล้มาก แต่ก็หาไม่เจอ พอจะเข้านอน คุณกุ้งก็ปูฟูกข้างๆเตียง นอนกับแม่ ส่วนพ่อกับน้องชายก็นอนบนเตียง หลังปิดไฟนอนกันทุกอย่างดูเงียบกริบ ไฟข้างนอกส่องมาสลัวสลัว คุณกุ้งกำลังเคลิ้มๆอยู่ เสียงครืดคราดก็ดังขึ้นอีก คุณกุ้งมั่นใจ 1,000,000%ว่าต้นเสียงต้องอยู่ไม่ไกลจากเธอแน่นอน ด้วยความกลัว คุณกุ้งเลยหันไปหาแม่จะกอดแม่ ก็เห็นว่าแม่คุณกุ้งยังไม่หลับเหมือนกัน เลยกระซิบถามแม่ว่า แม่ ได้ยินไหมแม่ เสียงนี้อีกแล้ว แม่ทำคิ้วย่นแล้วบอกว่า อย่าทักสิลูกมันไม่ดี คุณกุ้งเลยข่มตานอนพร้อมกับพลิกตัวไปทางเตียง คุณกุ้งเห็นภาพภาพหนึ่ง ซึ่งชีวิตนี้เธอจะไม่มีทางลืมเลือนเด็ดขาด นั่นก็คือ เป็นผู้หญิงแก่นอนอยู่ใต้เตียง ใช้เล็บมือครูดเตียงอยู่ ตอนนั้นคุณกุ้งขยับตัวไม่ได้ ช็อกและสั่นระลิก ได้แต่ภาวนาในใจว่า มึงอย่าหันมานะ แต่ดูเหมือนมันจะไม่เป็นผล ผีหญิงแก่ตนนั้นหยุดเอาเล็บตะกุยเตียง แล้วหันมาทางคุณกุ้ง ร่างนั้นเริ่มขยับมาหาคุณกุ้งช้าๆ โดยใช้ไหล่กับหลังในการขยับตัวออกมาจากใต้เตียง คุณกุ้งรวบรวมพลังที่มีทั้งหมด จากนั้นก็ตะโกนเรียกแม่ออกมาสุดเสียง พ่อกับแม่คุณกุ้งตื่นขึ้น พ่อรีบลุกไปเปิดไฟ คุณกุ้งร้องไห้แบบจะเป็นจะตาย แม่กอดปลอบคุณกุ้ง ส่วนพ่อกลับบอกว่าไร้สาระ คุณกุ้งคงจะดูหนังมากเกินไป สักพักก็นอนกันต่อ โดยคุณกุ้งเปลี่ยนที่นอนกับแม่ คุณกุ้งขอย้ายไปนอนฝั่งที่ไม่ติดเตียง พอหลับไปสักพัก แม่คุณกุ้งก็ร้องกรี๊ดขึ้นมา ตื่นกันทั้งบ้าน แม่ไม่พูดอะไร รีบอุ้มน้องออกจากเตียง แล้วบอกให้ลงไปนอนชั้นล่าง คุณกุ้งก็ตามลงไป ส่วนพ่อจะนอนข้างบนต่อ แล้วว่าคุณกุ้งกับแม่คิดไปเอง พอลงมาข้างล่าง แม่ก็เล่าว่า ตอนที่แม่นอนหันไปทางเตียง พอมันเริ่มชินกับความมืดก็เริ่มเห็นลางๆ แม่เห็นผู้หญิงแก่ๆ ตัวผอมแห้ง ผมกระเซิง นั่งคร่อมน้องอยู่ แล้วก็ทำท่าเหมือนเอาเล็บยาวๆครูดตัวน้อง พูดจบ แม่ก็ให้น้องเปิดเสื้อขึ้น คุณกุ้งกับแม่ก็เห็นว่ามีรอยแดงๆที่ท้องจริง คุณกุ้งกับแม่ก็ได้แต่อึ้ง ทั้งสามนอนที่ชั้นล่างถึงประมาณตี 4แล้วก็ได้ยินเสียงพ่อตะโกนดังลั่น คุณกุ้งกับแม่ก็รีบขึ้นไป เห็นพ่อเอามือบีบคอตัวเอง แม่ไม่รู้จะทำยังไง เลยถอดสร้อยพระคล้องคอให้พ่อ แล้วพ่อก็สงบลง จากนั้นก็พาลงมาชั้นล่าง พอพ่อเริ่มหายใจโล่งก็เล่าให้ฟังว่า พ่อนอนอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามีคนมานอนข้างๆ ทีแรกพ่อนึกว่าเป็นแม่ เลยหันมากอด ถามแม่ว่าลูกนอนข้างล่างกันเหรอ กอดไปสักพักก็ได้กลิ่นเหม็นๆเลยลืมตามาดู ก็เห็นเป็นผู้หญิงแก่ๆตัวแห้งๆผมกระเซิงเป็นอย่างที่กุ้งบอกเลย พ่อตกใจเลยร้องออกมารู้ตัวอีกทีตอนแม่กับกุ้งขึ้นมาเนี่ยแหละ คืนนั้นพวกเขาก็ไม่ได้นอนกันต่อเลย ยกเว้นน้องชายคุณกุ้งที่ยังเล็ก3 คนพ่อแม่ลูกรอจนถึงเช้า แล้วรีบโทรไปร้านขายเตียงให้มารับเตียงคืนทันที พอประมาณ 8 โมงเช้าพนักงานกลุ่มเดิมก็มาที่บ้าน ทำหน้าแหยงๆแล้วถามกลับว่า เจอกันแล้วใช่ไหมครับ แม่คุณกุ้งเลยถามความจริง ทีแรกเขาก็ไม่ยอมบอกจนแม่คุณกุ้งควักเงินให้คนละ100พนักงานเลยพลิกเตียงให้ดู คุณกุ้งเห็นคราบน้ำสีเหลืองๆแห้งติดเตียงอยู่ แล้วก็มีรอยแป้งสีขาวๆเกอะกรังเขียนเป็นยันที่ใต้เตียง อารมณ์เดียวกับตอนเอารถไปเจิม พนักงานบอกว่า จริงๆอยากจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะครับแต่กลัวเจ๊เจ้าของร้านว่าเอาน่ะ เตียงเนี้ยทางร้านทำขึ้นมาเอง เจ๊เจ้าของร้านมักจะไปซื้อไม้จากบ้านไม้เก่าๆที่เขารื้อทิ้งมาทำเฟอร์นิเจอร์เพื่อลดต้นทุน เฟอร์นิเจอร์อื่นก็ขายตามปกติไม่มีอะไรนะครับ แต่เตียงเนี้ยไม่ว่าจะขายให้ใครก็เอามาคืนทุกรายเลย แล้วก็บอกเหมือนกันหมด ว่าเจอผีผู้หญิงแก่ๆตัวแห้งๆเอาเล็บมาครูดที่เตียงตอนกลางคืน หลังจากคืนเตียงไปพ่อกับแม่คุณกุ้งก็ไปซื้อฟูกที่นอนมาวางนอนเรียงกัน4 คนพ่อแม่ลูก แล้วครอบครัวนี้ก็ไม่เคยเจอเรื่องสยองขวัญอีกเลย อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสุดสยองที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังทุกวัน